ค่ะน้องสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมชมแปลงสาธิตแปลงแปลงพริกของน้องหวีอะค่ะ อยู่ตำบล สายข้าวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ไม่ทราบว่าน้องได้ใช้ตัววินเนอร์กรีนกับวินโปอะไรบันพือบ้างอะคะ
ค่ะจากที่ว่าเมื่อก่อนนะคะมันเคยมีใบแก้วใช่ไหมคะแล้วก็พอใช้วิน
วินเนอร์กรีน
วินเดอร์กรีนตัวนี้ค่ะใบแก้วมันก็จะสลัดทิ้งไปค่ะแล้วก็แตกยอดไม่มาคือพริกจะสวยกว่าเดิม
ค่ะ จ้ะ
แล้วดอกก็จะดอกกว่าเดิมค่ะ
น้องชายคู่กันเลยอะคะวินเนอร์กรีนกับวินโปคู่กันเลย
ค่ะใช่ใช่คู่กันค่ะ
เมื่อก่อนมันมีปัญมีปัญหาบันพือนะคะแปลงพริกของน้อง
มามันจะเป็นใบแก้วค่ะแล้วก็ดอกนี่มันจะเป็นดอกไม้อะค่ะคือดอกมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าแดดเลี่ยมคือดอกมันจะไหม้แล้วมันจะร่วงไปเองเลยค่ะแต่ตอนนี้คืออ่าดอกไม้พวกนั้นคือมันลดลงอะค่ะแล้วก็แปลงข้างๆแปลงข้างล่างนี่คือจะเริ่มมีกุ้งแห้งเลยฉีดตัวนี้นะคะอ่าป้องกันเชื้อราค่ะเพื่อว่ามันจะลามใช่ไหมคะผมมันมา กับพวกแมลงอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยฉีดตัวนี้เพื่อไว้ด้วย
ค่ะ น้องวิชายตัวนี้เราประทับใจมากไหมคะ
ค่ะก็ประทับใจค่ะเพราะว่าผลผลิตมันดีขึ้นขนาดจากที่ว่าไม่ถึงตันตอนนี้ค่ะแปลงนี้เก็บดอกปางไปไปราวๆประมาณสองตันค่ะ
เพิ่มขึ้น โอเค พี่น้องอยากให้ฝากอะไรเกี่ยวกับ การใช้ใช้วินเนอร์กรีนกับวินโปให้เกษตรกรรับทราบว่าน้องวิอยากให้เพื่อนเพื่อนเกษตรกรชายเป็นพื้นบ้างคะ
ค่ะก็อยากให้ปีๆหน้าๆนะคะลองนำส่องตัวนี้ไปใช้ดูนะคะเผื่อว่าผลผลิตจะได้เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าแปลงนี้ก็
เดี๋ยวร่างจ้อง
คือทำกันมาก็ มันก็มีโรคหลายอย่างนะคะปีนี้โรคระบาดมันมากเลยว่าลองใช้กันดูค่ะนะแล้วก็จะได้รู้จะได้พ้นรับผลมันเหมือนกันค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องวิสวัสดีค่ะ เก่งมากเลยน้องก็เก่งนะ <laughs> น้องก็เก่งกว่าเราเหรอ ฝ่ายเป็นพิธีกรฝากสนามได้
เออ